สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ EP 3 นะครับ ตัวโรบินนะครับ มาจากร้านของเก่า ทางเราทำเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ เป็น Limited Edition นะครับ ตัวนี้เราติดสติกเกอร์ NB 351 นะครับ จริงๆแล้วมันเป็น NB 411 นะครับ คอยไฟแท้คาบูแท้อย่างที่เรียนบอกเมื่อวานนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับก้านตัด 2 ท่อนนะครับของ SK นะครับตาช้างนะครับ หัวเกียร์แท้เดิมนะครับ อุปกรณ์ บางหญ้าเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มาพร้อมกับชุดแฮนด์นะครับ ดึงไกลๆหน่อย ให้มันเห็นภาพไกลๆ แฮนด์ดัดแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าแฮนด์คุกนะครับ มาพร้อมกับชุดคันเร่ง multifunction นะครับ multifunction อย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้เรา ทำออกมาแบบไม่เหมือนใครนะครับ เป็น Limited Edition เป็น signature ของทางร้านนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ กดสวิตช์นะครับ สวิตช์มันเปิดอยู่แล้วนะครับ เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้นะครับ ถ้าติดแล้วก็โช้คคืนในตำแหน่งเดิม ตอนนี้เราลอง test เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เวลาสตาร์ทก็รอให้เขี้ยวสตาร์ทคล้องแล้วก็กระตุกข้อมือนะครับ เดินเบาได้ดีเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ กล้องแพนไปรอบๆได้เลยนะครับ ความสวยงามนะครับ นี่รหัส NB 411 นะครับ ชุดคลัตช์เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ชำรุดเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็ท่านไหนสนใจมือสองขั้นเทพพร้อมใช้งานนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลย ตัวนี้ เดินเบาได้ดีเลยนะครับลูกสูบแหวนเป็น เลือกสูบแท้นะครับทำการตีปลอกเปลี่ยนลูกแหวนใหม่นะครับตีนข้างข้อเปลี่ยนเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอุปกรณ์ที่ชำรุด ชุดสีนะครับของมาเทนอย่างดีเลยนะครับ เราใส่ให้ไปนะครับ เครื่องอย่างใสเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงรอบสูงๆนะครับ ตัวนี้เราบำรุงเครื่อง ไปเยอะนะครับ เพราะมันยกเครื่องใหม่นะครับ ก็วอร์มเครื่องไปแบบนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยสวัสดีครับ